โอ้โหยละนอ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องข่าวเหลียวไปทางเมืองลาวเห็นแต่เมฆต่างงน เหลียวไปคงเสโดนจำปาสักอยู่ใต้ จำปาสักอยู่ใต้ใจบุญสวง ห่วงบ่ลืม เฮ้ยใจบุญสวงห่วงบ่ลืม โอ้โหยหนอ โอ้ย นอ แล้วบัดนี้สมควรแล้วบ่ซ้อสิเอิ้นสั่งพี่น้องทั้งสองฝั่งเงียงหูฟังผู้ขาบุญสวงสิสั่งลาแม่นสิอยู่ฟากฟ้าคนละทินดินแดนฟังเสียงลำเสียงแคนเป็นสื่อสารการบ้านงานถาดหลวงเวียงจันเจ้าเอาบุญอย่าลืมข่าวงานถาดดำถาดขาวไทยกับลาวถือหีดบ้านของเขาว่าดังกัน งานแข่งเหือหมูนั้นบุญออกพรรษาเชิญพบป่าสมาคมให้ลังโฮมหอมเฮาอย่าลืมข้องคนเฒ่าโบราณตั้งแต่เก่าหีดสิบสองข้องสิบสี่เพิ่นเบาคนเฒ่าให้รักษาลาคอนเดอร์แม่ป้าอยู่ฝากฟังทางเวียงเสียงอำลาอาวรจากอุดรบุญสวงภาคอีสานมันกวางเมืองอุดรนครใหญ่ ขอฝากความมาไล่ไว้ฟังโขงเมืองนองอายสองกำแม่นาที่ในมือนี้จำจากแต่ก่อนลำส่วนว่าจิตใจนางบ่ห่างเหินพ่อกอยเชิญเจ้าเมื่อยามข่อยสื่อหมอลำบุญสวงน้ำสกุลเด่นดวงบ้านน้องแก่ไข่แวเยี่ยมเตรียมตอนรับสู่คนตำบลขึ้นน้องหน้าคำก้ามบ้านโกยบ้านน้องแก่ล้มโชยคุมวังไผ่สิบอกให้ไปยื้อว่ายองยามแวะกินข้าวและน้ำถือว่าคนกันเองตรงกิโลสิบหกสายอุดรสกลหมู่คนกะคงหูเชิญเงียงหูมาฟังไว้ถ้าผู้ใดสนใจซื้อหมอลำบุญสวงข่อยบ่หึงบ่หวงโทรศัพท์สิบอกให้จำไว้ดอกใส่ใจ ศูนย์หนึ่งเด้อจำไว้รหัสใหม่มือถือศูนย์หนึ่งเด้อจำไว้รหัสใหม่มือถือเก้าหกสี่หนึ่งสี่แปดสี่เก้าหกสี่หนึ่งสี่แปดสี่นี่ละใส่อยู่สู่มือเปลี่ยนใหม่ท่านสมัยอยู่ทางไก่ในผู้สู่คนกะโทใดน้องแก่คำไม่จำไว้เคหังตั้งขึ้นใหม่เฮือนหลังใหญ่ตั้งเธอเลอคอยท่าว่ารับงานบุญสวงได้ย้ายบ้านออกจากเขตน้องตูอยู่ซุ่มซ่นอัดแอตั้งแต่ปีสองห้าได้เงินตามาพ่อใส่เลยสั่งเฮือนหลังบักใหญ่แม่นไผไผกะหู คนกะลูทั่วอุดร ชื่อเสียงดังสะท้อนอยู่ในเทปคาเซ็ตล่ำมีผลมีเม็ดยาสิลืมเด้อลุงป่าบุญสวงลาเมื่อกำเมืองอุดรฝ่าย่อนย่อนอิดอ่อนลำเมื่อยลาบุญสวงสิสังลาพวกพ่อลุงและแม่ป้ากำไฟทั้งเวียงจันทน์จอมมานี่น้องคายกายสะพานทองแล้วประชาชนริมน้ำลำโขงต่างสองฟังให้สุขขังกีลังอายุยืนหอดลอยจนเฒ่าแก่สุคนพวกพ่อตู้พวกแม่โซนปู่ย่าและเอาอาทั้งลุงตาคู่สุคนศิลาแล้วแถวสองกำลำโขงแม่น้ำใหญ่เล่าวกับไทยเป็นพี่น้องเครือเขาดอกเผาเดียวน้ำโขงไหลคดเลี้ยวให้เที่ยวทองมายามกันแน่เด้อแสนลำพันกะสันคิดสิห่างไกลลุงป่าฝูงมัดสาศิลาน้ำสาวงามศิลาแวนแหวนศิลานิ้วก้อยสายซอยสิห่างคอปอศิลาสวนห่างเครือยานางลานอไลไหสิไก่ประแดกตวงตำสมสิจมหาคือฝนเดินสังฟ้าป่าสิอวยลงวังหนังศิลากองเพนสิบ่เห็นเน้นหน่อยคอยศิลามันมูยาคู่ลาวัดป่าแพ้สิไก่จากผาลาอิวสิหางกงดงสิไก่เสือเขียวเที่ยวทางมิตรจีลีคือบุญสวงไก่น้องพี่เจ้าเวียงจันทน์ฝั่งซ้ายเจ้าเมืองไทยอยู่ฝั่งขวาพวกเมืองลาวอยู่ฝั่งซ้ายบุญสวงลาจากน้องอายขันไก่แล้วแม่นเต้าเมื่อขันไก่แล้วแม่นเต้าเมื่อเหลือใจเด้อ เอ้ย เอ้ย โอ้ย น้อง แล้วไก่มือนี้มือใหม่ก็ยังมีให้สุขีกีลังฟังโค้งขวาใจตั้งแต่เหนือจดใต้เล่าไทยคือน้องพี่บุญเดือนสามเดือนสี่ตุดสงกรานต์เพื่อนบ้านให้มารวมดอกความกันสงน้ำพระมูนั้นถือเป็นหีดประเพณีเอาน้ำหอมหดดำหัวพ่อแม่เฮาทรงลางให้คือปางข้าวกี่โบราณท่านผ้าแตงแปลงเป็นปึงหีดบ้านโบราณเข้าดอกเกาหลังให้คิดเห็นตั้งแต่ครั้งหีดเก่าเล่าเวียงเสียงอำลาอาวรณ์สั่งแต่ก่อนวันนี้ขั้นเจ้ามีงานหนาสิอาสามาลำซอยเงินมีหลายมากน้อยทั้งคอยสิบ่ตีแต่มือนี้บุญสวงจากมันจำเป็นแต่มือนี้บุญสวงจากมันจำใจฝากแต่ความอาลัยสิห่างไกลแต่ความเบาลาก่อนเด้อคนเฒ่าสลาการพ่อและแม่ทั้งผู้สาวและผู้เสลานน้อยนุ่มขนองกองศิลาหนังหุ่มแล้วกองศิลาหนังหุ่มผ้าคลุมจัวศิลาบาทคาดลาควายบักตูหนีไปข้างอยู่โพนพักกระโดนศิลาก่อยป่าขาวหน้าศิลาไข่ ปลาบึกใหญ่ล่าจากคำวังเถื่อมดอกอ่างหิน มั่งสังศีลศิลามูปูป่าดวงดาราไก่แสงสูนให้แต่งบุญค่อยทาขั้นบุญมาพลาพร้อมสิมาลำงันเสพเดือนสามเพนเชิญหมู่เจ้ามาเต้าดอกอังโฮมธาตุพนมองค์ข้าเจ้าของเก่าปูสนีลูกหัวอกอุลังคะแห่งศรัทธาเจ้าเชิญมาโฮมมาเต้าเอาบุญคือเก่ายินดีต้อนรับเจ้าคนเฒ่า แลหนุ่มสาวขันคนเฒ่า แลหนุ่มสาวไทยลาวเอ้ย โอ้ยน้อย น้อ เออเบิดกระบวนสมควรแล้วสิถวยผ้าลาเลิกเคิกพองานน้องอยู่หน้าอีบุญสวงสิสังกรเจ้าผู้เขินขาดคอนซุ่มสี่และซุ่มสามงามแต่บ่แฟนหลักคักกะใจผู้ฟังไก่เป็นจังใดคุณค่ามาฟังลำน้องบุญสวงคุณพี่ขามักอยู่บ่จังรอทาว่าอยู่ดนแม่นเจ้ามักกระโดนพ่นบักพริกอยู่ในอกบ่ใช่เอ้ยหรือมักผมดัดยกแบงร้อนสีปลายมักน้ำไก่น้ำเนื้อหรือความล้ำบอกน้องแน่ บอกน้องแน่หรือมักแพ้มักผ่าของน้องที่นุ่งถือมักนิ้วมือบ่หรือเจ้ามักนิ้วเท่าใครเว้าต่ออีนางสาน้องสิปาแฟนมา แฟนมาไปอยู่นอนละเคียงพี่หรือมักก่อนลำน้องอาจารย์มีสิบอกแต่งแบงให้พวกพี่น้องมาลำทองเข้าใส่กันปทุมทันยังเหนียวแน่นใส่ดีที่เสือหอหรือมักแขนมักคอมักนิ้วมือนิ้วเท่ามาเว้าเพื่ออยากบายมักน้ำกายบ่หรือจะมักน้ำกลพ้นกระดันเอ้ยบ่นาห้ามยัน บ่ได้นอให้พี่เอาเงินพันมาใส่มือให้น้องทางตองคอยบ่ขีนหรือมักเสือมักสินอยากดมกินกุยหอมบ่ใช่เอ่ยให้ถนอมเงินมาค่าดองวางเตืองอันแต่ทึมทำเถื่อมซึมซ้ำน้ำออกบ่อสวงสิย่อให้อายถวายพี่ดอกผู้เดียวคิดยากเด้ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยน้อม แล้วคิดยากเด้บัดนี้งานพอศรัทธาหมดน้องสิเดินทางคดดอกหางไล่ไก่อายทกขานวลบานฝ่ายหิวนอนจอนสินยางทางแห้งไก่โขกแข็งเยินเดินลาเจ้าเมื่อยขาบ่าวเอ๋ยบ่าวพ่อห่างพ่อหมายผู้ยืนไม้อยู่ทางแก่ตาซ่อนแลบังเสานั่นอยู่เงาบังคึมอย่าลืมกันเด้อหมายขันเมียตายแต่ปีก่อนขันลูกอายยังอ่อนเอาหมอลำจังนี่น้องเอาหมอลำจังนี่น้องไปลำลองขึ้นใส่เตียงไปลำลอง ก่อมใส่เตียงใส่เมียงเมียง โอ้ยเอ โอ้ยหนอโอ้ยดอกวนานวลในนาละนานวลในนี่นาโอ้ยฉันขอลาไปแล้วโอ้ยฉันขอลาขันไปแล้วขันไปแล้ว โอ้ยพี่หมอลำจังว่าขันพี่หมอลำขันเลี้ยวเห็นหน้าขันเลี้ยวเห็นหน้าเข้ามายิ้มเปิ้นเวินเปิ้นเวินละเปิ้นเวินเปิ้นเวินอีบุญสวงมันว่าสิเอิญเท่าบุญสวงมันว่าสิเอิญว่ายานพี่บ่ขานนานนานจะมาเห็นหน้าขันมาเห็นหูเห็นตามาเห็นคิ้วคือเสียนขันบ่ชอเวียนอยากได้ขันไปให้อีแม่แง่งขันน้อยขันน้อยดองแดงดองแดงดองแดงสิให้คอยแต่งเจ้าจักแสนคอยสิขายหมอแค้นมาแต่งแฟนไปนอนซ้อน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 ขันกินบ่เป็นขันบุญสวงนางน้องสิป้อนขันนอนบ่เป็นนางนางน้องน้องสิกอมโอ้ยหอมบ่หอมบุญสวงสิกลมดมอายเข้าใส่เตียงเตียละเลียละเลียงเตียละเลียละเลียงนอนเตียงซ่อนตะเลียงนอนเตียงนี่ละเพิ่นว่าซ้อนนอนไตละเพิ่นว่าร้อนเจ้าอย่าสงนี่อย่าสงใส่ทอนแกงบ่อนเจ้าใส่เอียนบ่ได้ผิดนี่ละแม่นพาดเพียนคำเว้านั่นใส่ละผู้ใดคันเจ้าใด ลูกหนึ่งบุญสวงนางว่าสิคองคันใด ลูกสองอีบ่ซ้อมันกะสิท่าใดลูกสามลูกสี่ลูกห้าคันป่าหาเมียมาน้องสิเอิญอายผู้บ่าวสิเอิญสิเอิญผู้บ่าวไผมาเอิญเพิ่นว่าพอห้างวางคอนนั่นแม่นใส่หัวเจ้าเป็นผัวเป็นผัวไผนอผัวไผนอมันจังควางโอ้ยมาเป็นผัวหมอลำจังน้องจังน้องโอ้ยจังน้องจังน้องจังน้องโอ้ยของสิได้แม่นความกันสันแล้วพี่นาควันคำนี้นาละนาควันเมืองนี่นาโอ้ยนาเล่าขิงบางบางเอ้ยเคยไทยเมืองอุดรบ่อุดรบ่อุดรบ่